ครับพามาดูต้นทุเรียน ที่ใช้สาธิตกับปุ๋ยของเรานะครับเป็นปุ๋ยคอกหมัก ผสมเชื้อไตรโคเดอร์มาสดนะครับ ตัวนี้ก็ เบิร์ดใส่ชิดโคนต้นเลยนะ เดิมนี่ต้นนี้ไม่โตเลยนะครับ ที่บ้านจะมีอยู่2ต้น จะให้สวยอย่างในสวนไม่ได้นะเพราะว่า ต้นนี้เป็นต้นที่ ทดลองปลูก นะครับ ทดลองปลูกก็คือตำแหน่งบ้านตรงไหนว่างเราก็ทดลองปลูกไปเลยนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยที่ใส่ลงไป แน่นมากเลยนะนี่รากเขาชัยขึ้นมา เนี่ย รากขึ้นมากินปุ๋ยนะครับ ก็คือมันฟิกด้วยตัวล้อยาง รถยนต์นะครับก็คือ เบิร์ดจะมาโปรยดินอาหารตรงนี้ก็เสียดายเนาะหญ้าก็กินนะฮะก็ต้องโปรยบนล้อยางนะครับ บนล้อรถเนี่ย ก็คือ ปุ๋ยตัวนี้เราเป็นปุ๋ยที่หมักผ่านการหมักมามากกว่า4เดือนนะครับ ก็โปรยไปเลย ผลที่ได้ก็ไม่ได้ มีผลกระทบ กับต้นทุเรียนของเราเลยนะ แถมทำให้ต้นทุเรียนเนี่ย แตกใบอ่อนได้ดีขึ้นด้วยนะ นี่ครับ ยอดอ่อนก็ดีขึ้น อันนี้เบิร์ต ตัดยอดไปนะเพราะว่าต้นนี้เป็นกิ่งข้างอันนี้ก็เป็นการทดลองของตนเองนะครับ ก็แตกยอดปกติสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ครับ เราพามาดูนะนี่ ไม่ได้มีผลเลยนะครับการ นี่ว่าให้มี น้องไส้เดือนมาโชว์เห็นไหม ปุ๋ยเย็นขนาดไหนนี่เห็นไหมไส้เดือนโชว์ เมื่อกี้เบิร์ดดึงวัชพืชแต่ส่วนใหญ่เบิร์ดดึงวัชพืชออกจากกระถางเกือบทุกครั้งนะแบบนี้นะ ถ้ามีเวลาอันนี้เป็นต้นสับปะรดสีนะ ที่บอกว่าเป็นต้นสาธิต เอาไว้แบบว่าทดสอบเรื่องปุ๋ยเรื่องการดูแลการเลี้ยงดูเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยระบบรดน้ำของเบิร์ดเนี่ยเป็นแค่ระบบ หัวท่อแค่มินิเองนะแล้วก็เป็นระบบน้ำหยด คือตอนเล็กๆอะเขา ระยะเล็กๆอะเขาโอเคนะแต่ระยะลำต้นที่แบบว่า แขนเนี่ยไป กิ่งข้างยื่นไปหลายๆเมตรแล้วเนี่ยมันขึ้นประมาณเมตรกว่าแล้วเนี่ย ลำรากเขาก็จะเดินตามแขนไปด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็มาบอกวิธี ว่าปุ๋ยของเรานี่ก็ถือว่า โอเคสำหรับต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะ ตอนแรกต้นนี้เล็กที่สุดเลยนะ ซื้อมา2ต้น อันนี้กิ่งมันก็ค่อนข้างเตี้ยนะเบิร์ดก็ตัดออก ต้นนี้ไม่ค่อยได้กินน้ำ กำลังจะเพิ่มปริมาณน้ำให้เขานะ ก็พอดีก็ติดภารกิจหลายๆอย่างเนาะ ก็ไม่ได้เดินมาดูเขาเท่าไหร่ ก็เดี๋ยว ตอนนี้เขาก็เริ่มให้น้ำไป เขาก็เริ่มแทงยอดเพิ่มขึ้นนะ ขออนุญาตนะ นี่ ปุ๋ยเบิร์ดก็จะให้แบบนี้ครับ ก็คือให้ไปเลยอ่ะ ลากขึ้นมากินดินข้างบนเลยนะ กินปุ๋ยกินดินข้างบนเลย เบิร์ดก็ให้แบบนี้ฮะ โปรยไปเลยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำนะ เบิร์ดทำ มามากแล้วนะ ตอนแรกดินไม่ได้เสมอขอบยางแน่นอนนะ เนี่ยเบิร์ดก็โปรยไปเงี้ย จะเว้นไว้ไม่เว้นก็ มันเป็นต้นทดสอบอะ แต่ต้นนี้จะค่อนข้างโดนแดดมากกว่าอีกต้นหนึ่งนะ อีกต้นหนึ่งก็โดนแดดน้อยหน่อย ก็แอบจะเหมือนโตช้า ก็เป็นปุ๋ยมูลวัวนะครับ หมักของทางสวนเรานะ ตอนนี้ก็ ลำต้นตอนนี้ก็ สูงประมาณเมตร80นะ เมตร70กว่า เมตร80กว่า นี่กำลังเพิ่งแทงยอด ยอดก็เพิ่งเริ่มเดินต่อนะ แล้วช่วงก่อนสปริงเกอร์ก็เสียอีก ระบบน้ำเสียก็ เบิร์ตต้องเป็นคนมาดูแลเองนะ ต้นนี้จะเป็นกิ่ง เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิ่งกระโดงเนาะ เบิร์ตก็ต้องมาดูแลเอง แล้วก็มาซ่อมบำรุงเองก็เลยจะช้าหน่อย และทุเรียนนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีใครมายุ่งให้เบิร์ตเนาะ ส่วนใบเหลืองนี่ก็ตากแดดนะครับ <laughs> อันนี้ปุ๋ยของเราต้นนี้ก็ ถ้ากินปุ๋ยทิ้งที่ดอกสะพรั่งเต็มต้นเลย โอเคแล้วเดี๋ยว เบิร์ตวันนี้ก็จะมาไล่ใส่ปุ๋ยให้น้องๆนะ เพราะว่าเหลือจากที่แพ็คขายนะ โอเคครับเบิร์ตขอบคุณมากครับ สำหรับรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ